นี่ผมไม่ไหวแล้วผมขอจบงานแล้วครับเนี่ยครับ อันนี้ไม่ได้พ่นนะดูองค์ฟ้าเทพ ดูเก็บ detail ดูเก็บอะไร อันนี้พ่นนะครับ ดู ฟ้าเทพ25นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้พ่นโครเมียม โอเคครับ เลือกเอานะครับ ชอบแบบไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดฉีดแว็กเอ้ยถ้าเกิดฉายแว็กออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วคุณก็เข้าโรงหล่อจิวเวลรี่เลย ค่าไฟล์อยู่ที่15,000นะครับ แล้วคุณก็ใช้ได้ชั่วลูกชั่วหลานเลยตลอดชีวิต โคตรถูกอะไฟล์15,000จ้างผมปั้น หรือว่าจะบูชาไฟล์ผมก็15,000แต่อันนี้ผมฉีด ฉายแสงขึ้นมาเล่นๆอยู่ที่1,500นะครับ เพื่อไปใส่กรอบเนี่ย ไปเข้ากรอบไม่ไปเข้ากรอบอัดกรอบห้อยคอไม่ขี้เหร่เลยนะครับนี่ครับดู สวยเลยทีเดียว อันนี้ก็ให้ดูความละเอียดนะ เพื่อจะสั่งแว็กเพื่อไปหล่อเข้าโรงหล่อจิวเวลรี่ไปหล่อโลหะนะครับ เป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริดเป็นเหล็กเป็นปูนแกะไม้แกะหินแกะเหล็กปั้นปูนได้หมดนะ ได้ไฟล์ผมไป ใช้ได้จนตาย โอเคครับ ผมอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีขอจบงานแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว ผมเพลียเหลือเกินอาบน้ำนอนแล้วครับ มากินข้าวที่บ้านนะครับ ไปแล้ว โอเคครับจบที่องค์ฟ้าเทพครับขอให้องค์ฟ้าเทพทรงพระเจริญนะครับ ชอบงานแบบไหนติดต่อมานะครับไปแล้ว ร้านพุทธศิลป์ <laughs> ลืม ร้านพุทธศิลป์ 3D ครูโน๊ตลพบุรี รับสอนรับงานศิลปะ รับทั้งงานโบราณ รับงานทั้งงานสมัยใหม่ 0924854935 ยุทธภูมิแม่งเหล็กโน้ตครับ ไปแล้วครับ มีความสุข มีแต่สิ่งดีๆกันทุกคนเลยนะครับ ไปแล้วครับ เดินทางกันปลอดภัยครับ